เดินทางไปไหนครับพี่หยก
เดินทางไปโคราชครับ ถ่ายสดๆนี่เลยเนาะ
<laughs> เร็วๆเลย
เดี๋ยวขึ้นไปเอากระเป๋าก่อน
ได้
What's up bro ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
น่าจะเพิ่งผ่านป่าเขามาบอกเลยว่า ทางโคตรน่ากลัวเลยเราไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปโคราชนะโดยเราจะพักที่โรงแรม วีว่าเซ็นทรัลครับ เพียงว่า เราวันนี้เราจะมีภารกิจคือเราจะไปหา น้องๆจังหวัดโคราชเนี่ยมาถ่ายคอนเทนต์เพื่อเป็นการโปรโมทงานใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้เราได้เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วฝั่งที่ทางบริษัทเราก็เตรียมของเรียบร้อยเราก็
เข้าผิดเส้นเนาะ
ฮะ ผิดเส้นน้องเนี่ยและนี่ก็เพิ่งขับรถเป็นเนี่ย แม่งให้หลงทางอย่างเงี้ยเนี่ย ตรงมาเลยน้อง โอเคดูว่าเราจะไปได้ใครมาถ่ายคลิปกับเราที่โคราชแล้วก็ผมมีวันนี้ผมมีการอัดเพลงด้วยเป็นเพลงใหม่ของผมซึ่งจะมาอัดครับนะเพื่อมาโชว์ในที่โคราชเป็นที่แรกครับนะ เจอกันทุกคน let's go
พร้อมไหมครับพี่
พร้อมแล้วน้อง ลุยเต็มที่ นี่จะไปไหนบ้าง
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแล้วไปเซ็นทรัลแล้วก็ไปหาดูคนถ่ายคอนเทนต์
เออกระเป๋าพี่เบลเหรอ
<laughs> ความหล่อความป่าของเขาอยู่ในการเบลตลอด
แล้วมันต้องซ่อนความน่ารักกันบ้าง
<laughs>
ไป
พี่เอาไปกินอะไร
วันนี้จะไปกินตีใหญ่เป็นคู่แข่งตีน้อย
<laughs> อ๋อ
ทำเหมือนกันเดะเลย น้องครับโทษครับ มันสั่งไงล่ะ
เอา ถ้วยตรงนั้นแล้วก็หยิบที่คีบ
อ๋อ
แล้วก็คีบแล้วก็
โอเค กินไม่เป็น
ยังไงนะกินยังไงนะ
น้องบอกว่าให้เอาไปหยิบถ้วยแล้วก็ไปคีบได้เลย
อ๋อ
แต่เราจะทำตามน้องนักศึกษาว่าเขากินกันยังไง
อะไรนะ เราทำไม่เป็น <laughs> แต่งตัวอย่างดี
<laughs>
ไป
ไป เราทำตามเขาอ่ะ เรามาคีบวัตถุดิบครับ มีอะไรจีน ใช่ปะเนี่ย อ๋อใช่
ชัวร์เลยพี่
เชื่อ
เดี๋ยวผมคีบพร้อมพี่ดีกว่า
เรากำลังมาต่อแถวครับผมเลยว่านี่ รู้ไหมกินหมดเปล่ารู้ มันพวกบ้านนอกเขาปรุงอ่ะ ไม่รู้เรื่อง
เราเห็นเขาแบบใส่นิดเดียว <laughs> เราแม่งเยอะจัด อันเนี้ยร้านเนี้ย ฟู่หยวนหมาล่า
เราต้องเอาวันนี้ไปให้เขาต้มครับแล้วก็เลือกว่าจะเอาน้ำอะไรแล้วนี่เราก็
อืม
ต้องแบบว่า รอเหมือนบัตรไปเข้าแบบตอนที่เราไปคาเฟ่อะ
อ่า
ประมาณ ตอนนี้คนมองเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จดีกว่า let's go
เว้ย
คนอื่นเขาสั่งกันถ้วยหน่อยเรารอให้เต็มจานเลย
คนอื่นเขาสั่งกันเท่าไหร่นะ
70 บาท
เราอะ
140
<laughs>
ก็หม่าล่า ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยอะ ไงพี่
อร่อย
หมดเลยอะ
ก็คือเกลี้ยงอ่ะไม่อิ่มด้วย
เออใช่ไหมมันไม่อิ่มอะมันชาลิ้นหน่อยอะ
จิ้ม มันชาลิ้นแบบว่าแบบคนจีนอ่ะ
แต่อร่อย
มันอยู่ที่เราเลือกเลยว่าเราหยิบอะไร พี่นั่นไปหยิบพวกผักเยอะไงถ้าหยิบแบบเน้นเนื้อก็อาจจะอิ่มแต่มันก็ไม่ได้ไม่อิ่มขนาดนั้นนะ
อืม อืม
แต่ไม่รู้วิธีกินว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันทำยังไงไอเจเทใส่ไปเลย
เออก็ผมไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ลองจิ้มดูแต่พอเทใส่มันก็โอเคนะ
<laughs> ใส่แล้วมันนัวนัวลิ้นหน่อย
ลองชิมดูเลย เออว่ะใส่จิ้มไปเลยมันก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
ถ้าอยู่โคราชก็ลองมากันได้นะแต่วันจัดงานเซนเกอร์ที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทางออฟฟิศมาเลี้ยงที่นี่เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมว่ามุกน่าจะชอบแล้วก็หลายๆคนน่าจะชอบ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันว่าไปเซ็นทรัลเราไปดูว่าสถานที่ที่จัดงานของเราเป็นแบบไหนก็ใหญ่แค่ไหนก็เราจะมีแผนในการพลิกแพลงในการกิจกรรมยังไงบ้างแล้วเราจะจัดราคาอะไรบ้างไปดูกัน คือเซ็นทรัลเนี่ยแต่ละเซ็นทรัลมันก็จะแบบมีการตกแต่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ คือแบบว่าอย่าง อยุธยาก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นวังเป็นอะไรเงี้ยพิโลกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่นี่ก็จะเป็นแบบหนึ่งครับซึ่งดีไซน์ก็สวยมากอันนี้เป็นจุดโหลดที่เราจะต้อง เอารองเท้ามานะครับ My heart only you
ฟังทั้งคืน <laughs> นี่นะทางเข้านี่ก็ได้นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
พี่อยู่ที่ทางออก
นะ
ทางเข้าอยู่นู่น
เอาชิบหายแล้ว มัวจริงเลย มันคือเหมือนพวกบ้านนอกอ่ะบ้านนอกมาในเมืองอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้ยเกือบแล้ว เกือบสวนเขาแล้วเมื่อกี้น่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ทางน้ำไม่เจอใหญ่จัด ถ้าสมมติว่าลานเราแค่นี้นะ
โอ้โหเล็กเกิน
มันลานแกนเซลเลยเห็นไหมเฮ้ยจะเป็นอย่างนี้ทำไงโทรหาซื้อบ้านเลยนะ บอกว่ามึงมากันแค่3 คนพอ
<laughs> สามคนยืนเดินวนกันอยู่กันนะ
เรามาเจอน้องแล้วที่เราจะมาถ่ายกันเราชื่ออะไรครับ
ชื่อกาตาร์ค่ะ
หนูว่า
ชื่อไมค์ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ค่ะ
21
22ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปนั่งคุยก่อนว่าเราคือคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูใน TikTok แล้วกันว่าคอนเทนต์จะออกมาเป็นยังไงเจอกันวัยรุ่นเจอกันแล้วเปล่า
ผมเอาลาเต้เย็นครับ
ไซส์ใหญ่เลยไหมคะทั้งสองแก้ว
เอาไซส์กลาง บอกเลยว่าเมื่อกี้เราก็ถ่ายคอนเทนต์เสร็จแล้วครับนะกับน้องดาต้าใช่ไหม
กาตา
กับน้องกาต้าบอกเลยว่าน้องน่ารักมากแต่น้องแบบน้องเขินไปดูว่าไปติดตามในต่อเลยว่าน้องน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวไปดูในเดี๋ยวพี่ลงTikTok ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ที่พักที่ใหม่เจอกันวัยรุ่น
อ๋อเปลี่ยนโรงแรมแล้ว
คือจริงๆแล้วไม่ได้แบบอยากจะไปอยู่แพงอะไรหรอกนะมันเป็นที่ใกล้เซ็นทรัลแต่ไม่รู้ไงตอนแรกคิดว่าสัก1,200เอาวะเจอไป4,000
ที่ไหนคือที่ไหน
เซ็นทรัลละจริงๆใครบอกว่าทรงหนาแม่งโอ้โหจะมีตังค์นี่ครับอันนี้คือแบบหน้าซีดแล้วเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวมาดูว่าห้องเนี่ยในราคา 4,000 บาทเนี่ยมันเป็นยังไง แบบหน้าซีดเลยคิดจะคิดตามกันแล้วแม่งมาเคาน์เตอร์แล้วคนมารับรถแล้วจะออกก็ยังไงอยู่ นี่ไง
เลี้ยวขวาเออใช่ <laughs> ตรงนี้
ดูมาดูห้องว่าเป็นไง เฮ้ยหนักๆนะโอ้ 3-4 เตียงเลยเหรอ
ฮะเราจองสองเตียงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแล้ว มีเสริมด้วยนะ
เมื่อวานจากเซ็นทรัลแล้วก็หายไปเลย
เรียกว่างานวาร์ป ขึ้นมาสำรวจเรียกว่าสถานที่ที่โคราชว่าน้องๆเขาเป็นยังไงนะครับ
อ๋อนี่ไปไหนพี่
นี่เราจะไปเรียกว่าที่ลานย่าโมไปไหว้ย่าโมแล้วก็จะไปหาแบบแม่ค้าแถวนั้นนะช่วยเหลือแบบทำคอนเทนต์ดูครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะตรงไปอัดเพลงเลยอัดเพลงเป็นวันที่7ครับแล้วเราก็จะอัดเสร็จปุ๊บเราจะกลับพิโลกแล้วไปลุยงานต่อ อยู่ที่ลานย่าโมครับ แล้วก็จะเป็นมันจะเป็นจุดที่ชาวโคราชเนี่ยเขาเรียกว่าชอบมาแบบทำแบบพวกแสดงกันละครแสดงการเล่นกันในตอนที่ลานแล้วก็เราเดี๋ยวจะไปไหว้ย่าโมแล้วก็ตอนนี้เราแวะกินข้าวแป๊บนึง คือมาตั้งไกลนะกิน KFC หาอะไรกินไม่ได้เลยไม่ใช่ไม่มีอะไรกินนะของกินอร่อยมากแต่ว่าเราอยู่ในโซนที่เป็นแบบเป็นร้านแบบของขายเป็นร้านอะไรอย่างงี้จะไม่ค่อยมีแบบโซนของกินเท่าไหร่เราอาจจะมาผิดโซนแต่ว่าเราไปกิน KFC ก่อนเดี๋ยวเราไปถ่ายหาถ่ายคอนเทนต์กัน Let's go วัยรุ่นตอนนี้เราอยู่ที่ลานย่ามาไหว้ย่านะก็คนเยอะมากนี่มีคุณลุงด้วยโจ๊กเกอร์ เนี่ยโอเคเขาเรียกว่าใครที่ ผ่านมาแถวโคราชก็เขาเรียกว่าต้องอย่าลืมครับนะมาไหว้ ย่าครับนะมาไหว้ย่าโมขอพรครับนะก็คนเยอะมากครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอตัวไปไหว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เราไปหาทำคอนเทนต์ช่วยเหลือชาวจังหวัดโคราชกันเท่าไหร่ครับ
20 บาท เอาน้ำมันเติมตะเกียงด้วยไหมครับ
ได้ครับ
ครับ น้ำมัน
ตอนนี้เราก็ไปถ่ายช่วยเหลือคุณยายครับตอนนี้มี FC ผมเห็น FC กำลังมองอยู่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเราก็จะไปแจกขนมน้องกัน น้องครับ กินขนมเปล่า
เออไม่เป็นไรค่ะ
กินป่ะ พี่ซื้อยายมา เราเป็นคนที่ไหนนี่
เป็นคนระนองค่ะ
มาเที่ยวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปกันเปล่า
ถ่ายได้เหรอ 1 2 3
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปเจ
ลอง รถเรามีฟิล์มไหม
นี่แต่ฟิล์มใส
อันนี้เรากำลังเดินทางไปกรุงเทพใช่ไหมพี่
เดินทางไปกรุงเทพครับกำลังเดินทางไปอัดเพลง กับ Ninesixtsoul ครับบอกเลยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ ยังโอมไดมอนด์ครับนะบอกเลยตื่นเต้นมากนะน้องเป็นคนจังหวัด พิจิตรเหมือนผมด้วยคนบ้านเดียวกันเลยน้องแบบ respect ผมแล้วผม respect น้องครับเดี๋ยวไปเจอกัน ว่าเพลงผมเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง Let's go
เดที อยู่บนรถอีกแล้ว
ฮะ เฮียภาพตัดตลอดเลยครับเมื่อคืนก็เมาวันก่อนก็เมาเมื่อคืนไปเขาเรียกว่าไปเช่ามายันเช้าแล้วนะ ก็เขาเรียกว่ามาสำรวจการตลาดนะในการใครยังไม่รู้ว่าผมกำลังจะทำบาร์ฮิปฮอปที่แรกในพิษณุโลกนะบอกเลยว่าฝากติดตามนะน้องๆหนูๆใครที่ชอบแบบว่าฮิปฮอปนะเจอกันแน่นอนที่ยังกี้บาร์นะผมไปดูงานหมดแล้วนะเดี๋ยวแน่นอนยังกี้บาร์ครับนะเดี๋ยวเราดีเจแบบที่กรุงเทพแบบตึงๆไปเลย TWO TWE อะไรเงี้ยเอ็กบอร์ดบอยเงี้ยเดี๋ยวเจอช็อกโก้เงี้ยเดี๋ยวเจอกันที่นู่นแน่นอนครับนะแล้วก็ตอนนี้ครับผมกำลังจะไปอัดเพลงครับเพื่อจะเอาเพลงใหม่เนี่ยไปโชว์ที่โคราชนะมาดูว่าเพลงผมเนี่ยบอกเลยว่าโดดแน่นอนเทิร์นไม่ต่างกับเพลงแรกแน่นอนนะใครที่เป็น FC ทรงหนาหรือว่าชอบฟังเพลงผมอยู่ตอนนี้ 40,000 กว่าวิวแล้วก็แบบดีใจมากเพลงแรกนะใครไปฟังทรงหนาซิงเกิลมีเพลงนะลองไปฟังดูได้ครับ
เด็กคนหนึ่งที่มาจากศูนย์แต่ต้องการจะมี future และแค่เขาจะรู้ว่าฝันของกูมัน bigger กูจะรวย yeah that's true ประสบการณ์กูเป็นเหมือน teacher กูจะทำให้ดูเพื่อมึงรู้และเขาเรียกกูทรงนาสนิก
แล้วก็เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่2ที่เราจะมาอัดกับไอ้ต้อมครับต้อมทรงหนากำลังบินมาเมื่อคืนตกเครื่องด้วยนะโอ้โห รั่วจัดนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาต
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อนนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแกงสด เป็นร้านอาหารแบบไทยที่แบบว่าผมว่ามันดูอร่อยมันดูแปลกตาการตกแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ที่วันแบงคอกก็มากินกันได้นะก็เดี๋ยวเราจบตรงนี้เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปหา Ninesixtsoul นะโปรดิวเซอร์ที่เราอยากเจอมานานแล้วนะเป็นเด็กพิจิตรด้วย ใช่ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสตูดิโอ Ninesixtsoul นะ โอ้โหท่อดังจริงจริงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ถ่าย vlog นะครับ
วันนี้ผมก็อยู่กับ Ninesixtsoul นะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หยก
น้องเป็นคนสวัสดีครับน้องเป็นคนพิจิตรด้วยคนบ้านเดียวกันเดี๋ยววันนี้ผมอยากจะถามนะว่าไอ้กว่าจะเป็นแบบมาถึงทุกวันนี้ได้อะไรพวกนี้มันราคาเท่าไหร่พี่อยากรู้หน่อยแบบลำโพงอะไรเงี้ย
อย่างลำโพงเนี่ยครับมันเขาขายจะเขาจะราคามันเป็นข้างครับราคาข้างหนึ่งเนี่ย
ข้าง
ข้างหนึ่งเนี่ย140,000
โหคู่หนึ่งก็300,000
ใช่ ประมาณนะครับโดยประมาณ
โอ้โห
ใช่ครับพี่
ตัวนี้อ่ะ
ใช่ครับตัว Focal
มาวันนี้เราจะมาอัดลำโพงแบบ 300,000 บาทกันนะครับทุกคนครับนี่ครับโอ้โหโอเคครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสตูดิโอที่มันจะเป็นยังโอมไดมอนด์เนี่ยก็มาที่นี่ด้วยวันนี้เรามาอัดเพลงใหม่กันครับนะแล้วก็ไปจะเอาเพลงนี้ไปเปิดครั้งแรกที่โคราชครับผมครับโอเควันนี้ผมก็มากับนี่ยังต้อมอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง นี่ <laughs> มือตึ๊บ <laughs> Let's go ไอ้ต้อมร้องตรงไหนไม่ได้นะ ร้องอย่างนี้นะ
วิทรงนะพวกกู next step one two three next step one two วิทรงนะพวกกู next step one two three ก็บอกว่าเช็คเลทยังดูดี
ฉันในวงการพวกมึงคงรู้ดี Getting รางวัลเพื่อเอามา talking to me เธอในวงการพวกมึงคงรู้ดี Getting รางวัลเพื่อเอามา talking to me
วิทรงนะพวกกู next step one two three ก็บอกว่าเช็คเลทยังดูดี
มีเวลากูแล้วมันเป็น timing to see Here we all star พวกกูมากัน full team วันนี้ก็อัดเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็อย่างที่เห็นเลยนะบอกเลยว่าโคตรมันนะนี่ก็ได้ น้องต้นเนี่ยนะมาช่วย produce ให้แล้วก็สนุกมาก ไว้ฝากทุกคนติดตามในช่องทรงหนา Channel นะ ชื่อเพลงอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่อะไรยังไม่ได้ตั้ง แต่ว่ามันแน่นอน เจอกันน้องชายวันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะเดินทางกลับไปพิโลกแล้วเดี๋ยวไปเตรียมของสติกเกอร์ไปเจอกันที่งานโคราชครับนะ เจอกันน้องชายจัดไปวัยรุ่น